สวัสดีค่ะ หนูนางสาวรตนวรรณ รัตนสุภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อปรางค่ะ ตอนนี้อายุ 16 ย่าง 17 ปีค่ะ เกิดวันที่ 10 ธันวา ปี 2550 ค่ะ ค่ะ ในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษานะคะ หนูได้ศึกษาที่โรงเรียนธีรสมสุราษฎร์ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อมาได้ศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ไทยเยอรมันค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะ ที่สามารถติดต่อได้รวดเร็วที่สุดก็โทรเป็นเบอร์ก็ได้ค่ะ 0937825637 ค่ะ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ค่ะ วิชาที่หนูชอบนะคะ หนูชอบวิชาเคมี วิชาประวัติศาสตร์ แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษค่ะ เวลาว่างนะคะ หนูชอบเล่นเกมกับเพื่อนค่ะ ดูหนัง ดูภาพยนตร์ ฟังเพลงบ้างค่ะ แล้วก็ชอบอ่านหนังสือพวกหนังสือนิยาย หนังสือการ์ตูนค่ะ บางทีช่วงสอบก็อ่านหนังสือเรียนค่ะ แล้วก็ชอบเล่นแบดกับเพื่อนๆหลังเลิกเรียนค่ะ แล้วก็ถ้าวันไหนเหนื่อยๆหนูก็จะนอนเยอะเป็นพิเศษค่ะ ค่ะ หนูก็เดิมเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หนูก็เลยได้มีโอกาสไปทะเลบ่อยๆค่ะ ก็จะชอบไปทะเลมากๆค่ะ หนูชอบถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกมากเลยค่ะ เพราะว่าท้องฟ้าในแต่ละวันนะคะสำหรับหนูคือมันไม่เคยซ้ำกันเลยค่ะ ก็เลยชอบที่จะถ่ายเก็บไว้บ่อยๆค่ะ ภาพยนตร์ที่หนูชอบนะคะ จะชอบเป็นแบบแนวอิงประวัติศาสตร์นิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามันมีกลิ่นอายที่น่าสนใจดีค่ะ แล้วก็ได้ความรู้สอดแทรกไปในบางเรื่องค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบไม่ได้สนิทกับหนูจริงๆ ก็จะไม่รู้ว่าหนูแพ้กุ้งนะคะ คือหนูเคยกินแล้วก็ตัวบวมขึ้นผื่นค่ะ ก็ต้องไปหาหมอ หลังจากนั้นหนูไม่เคยกินกุ้งเลยค่ะตลอดชีวิต ก็หนูเป็นคนที่กลัวงูมากๆค่ะ กลัวพิษของงู กลัวลำตัวของงู กลัวทุกอย่างของงูเลยค่ะ ก็ทั้งงูปลอม งูจริง งูสตาฟ หนูก็กลัวหมดเลยค่ะ เด่นข้อด้อยในความคิดของหนูที่หนูคิดว่าตัวเองเป็นนะคะ ก็ข้อเด่นนะคะก็จะมีความกล้าค่ะ แบบความกล้าบ้าบิ่นในบางครั้ง แล้วก็การชอบสังเกตรายละเอียดต่างๆ เหมือนสังเกตเพื่อนสังเกตคนรอบข้างค่ะ แล้วก็ชอบวางแผนค่ะ เหมือนถ้าหนูจะทำงานอะไรสักอย่างต้องเริ่มจากตรงไหนบ้างค่ะ แล้วก็ส่วนข้อด้อยของหนูนะคะ หนูเป็นคนที่หนูเหมือนกลัวล่วงหน้าไปก่อนค่ะ เหมือนตอนสอบเข้าหนูก็จะกลัวว่าตัวเองสอบไม่ติด แล้วก็จะแบบกดดันตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็อารมณ์อ่อนไหวง่ายค่ะ ว่าเหมือนมีอะไรมากระทบจิตใจหนู หนูก็จะแบบเหมือนเขวแล้วก็ซึมไปประมาณนึงเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยปกปิดอารมณ์เท่าไหร่ก็จะแบบ มันเหมือนออกมาในฉบับเรียวๆเลยค่ะ แบบที่เห็นหนูเป็นแบบนี้ก็คือตัวหนูจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ส่วนสิ่งที่หนูควรปรับปรุงสำหรับที่หนูคิดนะคะ ก็การที่หนูมีอารมณ์ร้อนมากเกินไป เพราะว่ามาจากการที่หนูเป็นคนที่แสดงอารมณ์มากในข้อที่แล้วค่ะ ก็ทำให้หนูเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยคิดหลายๆเรื่องเหมือนเวลาโมโห เวลาโวยวายอะไรแบบนี้ก็ช่วงนี้ก็ปรับมาได้ประมาณนึงแล้วค่ะ ไม่ค่อยโมโหแล้ว แต่ว่าพวกน้ำเสียง พวกสายตาก็ยังมีอยู่ ก็คงต้องใช้เวลากันต่อไปค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความกลัวค่ะ คือบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรต้องไปกลัวเลยค่ะ ก็จะพยายามลดความกลัวลงค่ะ คติสอนใจนะคะ ด้วยข้อแรกด้วยความที่หนูเป็นลูกคนโตค่ะ เป็นลูกสาวคนโตหนูเลยเชื่อว่า จงเชื่อลงไปลึกในใจค่ะว่าหนูถูกกำหนดมาให้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถูกกำหนดมาให้เป็นที่พึ่งของครอบครัวค่ะ และก็ข้อที่2นะคะ จากการที่หนูได้เจอผู้คนมากมายค่ะ ตลอดชีวิตของหนูเลย หนูก็คิดว่าเราไม่ควรไว้ใจใครบนโลกค่ะ คนเดียวที่เราไว้ใจได้คือตัวเราเองค่ะ ส่วนความถนัดนะคะ คือหนูไม่ได้ถนัดด้านไหนเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะด้านความจำหรือว่าด้านคำนวณ คือถ้าจะให้หนูจำพวกคำศัพท์หนูก็จำได้เร็วค่ะ ส่วนพวกคำนวณหนูไม่ได้ถึงขั้นแบบคำนวณเก่งอะไรขนาดนั้นค่ะ แต่ก็พอคำนวณได้ อะไรที่หนูอยากฝึกอยากทำอะไร ถ้าหนูฝึกแล้วหนูจะสามารถทำได้ทุกอย่างค่ะ สิ่งที่หนูคาดหวังในชีวิตของหนูนะคะ คือเป็นเสาหลักให้ครอบครัวค่ะ ทั้งเรื่องด้านการเงิน การให้คำปรึกษาค่ะ ครอบครัวหนูก็ตามรูปด้านขวาเลยค่ะ ก็มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีน้องสาวของหนูนะคะ ตอนนี้น้องสาวของหนูก็ขึ้นม.1 แล้วค่ะ เริ่มมีอะไรที่หนูต้องเริ่มให้คำปรึกษาได้แล้วค่ะ แล้วก็หนูอยากทำอะไรในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าหนูทำไม่ได้ค่ะ หนูอยากทำให้คนอื่นเห็นว่าถึงหนูจะเป็นแบบนี้ หนูก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็หนูอยากใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะสอบติดไหม อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วหนูก็อยากอดทนแล้วก็เข้มแข็งให้ได้ค่ะ แล้วก็หนูก็อยากประสบความสำเร็จให้คนที่อยู่ข้างหลังหนู ครอบครัวหนู หรือว่าพี่น้องของหนูได้มีความสุขค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังชีวิตของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ